Week นี้มันมีรายงานตัวเลขเงินเฟ้ออเมริกาเงินเฟ้อที่เป็นตัว headline <laughs> รอบที่แล้วก็แตะ 3% แล้วก็เด้งนะครับ รอบนี้ก็คิดว่าจะเป็นภาพคล้ายๆกัน เป้าหมาย Fed คือ 2% ภาพในเชิงลบกับตลาด ผมว่าที่จะ Fed จะโฟกัสหลักๆคือถ้าดูเป็นเงินเฟ้อที่ แยกเป็นหมวดหมู่นะครับ
อืม
ตัวที่อยู่อาศัย
ก็เดี๋ยวเราเข้าสู่ช่วงต่อไปกันเลยนะครับว่าเรามาพบกับ คุณก้องนะครับคมสอนนะครับว่าเรามาอัปเดตกันเงินเฟ้อสหรัฐจะเป็นยังไงบ้างในปีนี้นะครับสวัสดีครับก้อง
ครับพี่มน <coughs>
มาอัปเดตกัน
ก็จริงๆ week นี้มันมีรายงานตัวเลขเงินเฟ้ออเมริกานะครับของเดือนธันวา
ครับ อือฮึ
ก็น่าจะเป็นตัวเลขที่หลายๆคนจับตามองนะครับเพราะว่าจริงๆถ้าเราดูเงินเฟ้อช่วงที่ผ่านมาเนี่ย
ครับ
เงินเฟ้อที่เป็นตัว headline เนี่ย
อืม
มันนิ่งๆทรงๆนะครับลงมาแตะ 3% แล้วก็เด้งแต่ <laughs> รอบที่แล้วก็แตะ 3% แล้วก็เด้งนะครับรอบนี้ก็คิดว่าจะเป็นภาพคล้ายๆกัน
อือฮึ
ก็คือมันเหมือนมันจะค้างที่3มันจะไม่ได้กลับลงไป2ละ นะครับ
อืม
เราก็จะเห็นว่าเงินเฟ้อเนี่ยมันพีคไปแล้วล่ะนะครับลงมาจาก 9% แต่ว่าพอลงไปที่3แล้วมันก็ไม่ได้ลงต่อ
อืม เป้าหมาย Fed คือ2ใช่ไหม
เป้าหมาย Fed คือ 2% นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าภาพมันเป็นแบบนี้มันก็น่าจะเป็นภาพในเชิงลบกับตลาดเหมือนกันว่าไอ้เงินเฟ้อที่หลายๆคนมองว่ามันจะลงไปได้เร็วๆเนี่ยแล้วก็
อืม อืม อืม
Fed ปีนี้จะคัดดอกเบี้ยได้
อืม
5-6 ครั้งเนี่ยบางคนก็คาดไปถึง7ครั้งเนี่ย
ใช่
มันก็อาจจะยากที่จะเกิดขึ้นนะครับงั้นก็ต้องจับตานะครับเงินเฟ้อเนี่ยออกตอนคืนวันพฤหัสนี้นะครับ
อืม อืม อืม
ก็ถ้าดูที่ตลาดคาดการณ์เนี่ยเขาคาดว่าเงินเฟ้อทั่วไปเนี่ยตัว headline inflation จะเร่งตัวขึ้นนะครับจากเดือนที่แล้วเนี่ย
อืม
3.1 จะขึ้นไปเป็น 3.2
อืม
นะครับแต่ว่าถ้าดูเป็นเงินเฟ้อพื้นฐานเนี่ยก็อาจจะดูดีขึ้นนิดหน่อยนะจาก 4% ลงมาเหลือ 3.8
อืม
แต่มันก็ยังเป็นตัวเลขที่ค่อนข้างสูงใกล้ๆ 4%
อืม
นะครับในส่วนของเงินเฟ้อ พื้นฐาน
อืม
แล้วก็
อันนี้จริงๆแล้วราคาน้ำมันมันลงมามันก็ไม่ได้ทำให้เงินเฟ้อมันเห็นชัดว่ามันลงเลย
จริงๆถ้าเป็น year on year เนี่ยมันอาจจะไม่ได้ต่างมากนะครับมันอาจจะไม่ได้มีผลมากในช่วงสักเดือน2เดือนที่ผ่านมานะครับ
อา อ๋อ ครับ อืม
แต่ว่า ผมว่าที่จะ Fed จะโฟกัสหลักๆเนี่ยคือในหน้าถัดไปนะครับก็คือถ้าดูเป็นเงินเฟ้อที่ แยกเป็นหมวดหมู่นะครับ
อืม
เราจะเห็นว่าหมวดส่วนใหญ่เนี่ยมันหักหัวลงกันหมด
อืม
นะครับเส้นบนสุดเนี่ยคือตัวที่อยู่อาศัย
ครับ
นะครับก็แน่นอน Fed ขึ้นดอกเบี้ยมาเยอะๆเนี่ยไอ้ตัวค่าผ่อนบ้านค่างวดมันแพงขึ้น
อืม
นะครับราคาบ้านก็เริ่มลดลงค่าเช่าบ้านก็เริ่มลดลง
อืม
นะครับ ที่อยู่อาศัยก็เบาใจไปได้ว่ามันเริ่มลงละนะครับแต่ว่า มันก็มี ความกังวลเหมือนกันว่าราคาบ้านช่วงหลังเนี่ยมันเริ่มกลับมาฟื้นตัวขึ้นมาเหมือนกัน
อืม
นะครับก็อาจจะทำให้ไอ้ตัวหมวดที่อยู่อาศัยเนี่ยอาจจะไม่ได้ลงต่อไปได้มากนักนะครับ
อือฮึ
ตอนนี้มันอยู่ที่ประมาณสัก 6% นะครับก็ยังสูงอยู่นะ year on year ถ้าเกิดไม่ลงต่อเนี่ยค้างที่6มันก็ทำให้เงินเฟ้อมันลงต่อยากนะครับ
อืม ครับ อืม
อันที่อาจจะดูดีหน่อยก็คือตัวเส้นสีแดงนะครับที่เป็นตัว Goods Inflation
อืม
ตัวราคาสินค้าเนี่ยโอเค เราเห็นช่วง 2010 2021 22เนี่ยมันเป็นขาขึ้นเพราะว่าเป็นช่วงเปิดจากโควิดใช่ไหมครับแล้วก็พอมันจบ
อืม
supply chain กลับมาปกติเนี่ยมันก็ลงมาอย่างเร็วเลยนะครับตอนนี้เนี่ยไป
อืม
0% ละก็คือราคาสินค้ามันแทบไม่เพิ่มขึ้นละ
อืมอืม อืม
ก็เป็นสัญญาณที่ดีว่าถ้ามันยังคงอยู่แบบนี้เนี่ยมันอาจจะ ก็ดึงเงินเฟ้อลงได้นะครับแต่ว่าถ้าจะหวังให้มันลงไปกว่านี้ติดลบเนี่ยมันคงยากแล้ว
อืม อืม
นะครับแล้วก็พอ ถัดไปเนี่ย year on year เนี่ยฐานมันก็จะไม่ได้สูงเหมือนเดิมนะครับ
อ๋อ
เพราะว่าถ้าเกิดปีนี้ราคาสินค้าไม่ได้ขึ้นอยู่แล้วเนี่ยปีหน้ามันก็มีโอกาสที่มันจะกลับมาเป็นบวก
อืม
เล็กน้อยมันไม่ได้เป็นศูนย์หรือติดลบนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ที่ราคาสินค้าที่ดึงลงเนี่ยมันอาจจะไม่ได้ดึงลงต่อจากนี้เหมือนกัน
อืม ครับ
นะครับแต่ว่าที่อาจจะเป็น concern ก็คือ เส้นสีฟ้าที่มันเริ่มหักหัวขึ้นเนี่ยอันนั้นคือราคาสินค้าในภาคบริการนะครับ
อืม อืม
ที่ไม่รวมตัวที่อยู่อาศัยไม่รวมค่าเช่าบ้านนะครับมันเริ่มกลับมาขึ้น
ครับ อืม
ซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่ Fed เนี่ยให้น้ำหนักมากที่สุดเพราะว่า
อืม
มันก็ไปลิงก์กับไอ้ตัวตลาดแรงงานว่า
อืม
ถ้าคนงานยังขาดแคลนอยู่ค่าแรงยังขึ้นแรงอยู่เนี่ยมันก็ทำให้เงินเฟ้อในภาคบริการที่มันใช้แรงงานเยอะเนี่ย
อา
มันเริ่มเห็นสัญญาณว่ามันกลับมาขึ้นแต่ถ้าเดือนนี้เนี่ยมันยังหักหัวขึ้นต่อเนี่ย
อืม
มันก็อาจจะทำให้ Fed เนี่ย ไม่ค่อยสบายใจ
อืม
นะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยมาเนี่ย Fed ก็น่าจะส่งสัญญาณในเชิงที่มันเข้มงวดขึ้น
อืม
นะครับอันนี้ก็ต้องจับตาดูว่าเงินเฟ้อเดือนนี้ออกวันพฤหัสนี้เนี่ยมันจะเร่งตัวขึ้นหรือเปล่า
อืม
มากขนาดไหนนะครับ
อือฮึ
แล้วก็ไอ้เงินเฟ้อในหมวดที่เป็นภาคบริการเนี่ย มันจะเร่งตัวขึ้นต่อเนื่องหรือเปล่าถ้าเป็นเทรนด์ที่หักหัวขึ้นต่อเนื่องเนี่ยผมว่าตลาดก็คงจะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่
อืม อือฮึ
นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยมาถึงข้อสรุปในคืนวันพฤหัสนี้ก็คือในหน้าถัดไปว่า ตลาดมันคาดหวังเยอะเหลือเกินกับการลดดอกเบี้ยในปีนี้
อืม อืม
นะครับซึ่งมันก็พาให้หุ้นมันขึ้นไปนิวไฮอย่างที่เราเห็นนะครับแต่ผมว่ามันมีโอกาสที่จะผิดหวังมากกว่าที่จะสมหวังนะครับเพราะว่าตอนนี้ถ้าดูจาก dot plot ของ Fed เนี่ยเขาบอกว่าปีนี้เนี่ยลดแค่3ครั้ง
อืม
นะครับ
ใช่
ลด3ครั้งก็คือลงมาเหลือ <coughs> ประมาณสัก4ปลายๆ5ต้น4ปลายๆถึง 5%
อือฮึ
นะครับซึ่งมันก็ยังพอ make sense ว่าถ้าเกิดเงินเฟ้อพื้นฐานมันค้างที่ประมาณสัก
อืม
4% แล้วดอกเบี้ยมันยังคงไว้ที่ประมาณเกือบๆ 5% เนี่ย
ครับ
มันก็ยังเป็นดอกเบี้ยที่ผมมองว่าเหมาะสมได้อยู่ก็คือลด3ครั้งเนี่ยค่อนข้างจะเหมาะสม
อืม อืม
แต่ว่าถ้าลด6ครั้งก็คือลงมาที่ 4% เลย
อืม
เงินเฟ้อพื้นฐานวันนี้ก็ 4% อยู่แล้ว
อืม
นะครับก็คือลงมาเท่ากับเงินเฟ้อในขณะที่เงินเฟ้อมันยังสูงกว่าเป้าหมายอยู่เนี่ย
อา
มันก็ดูไม่ค่อย make sense เท่าไหร่นะครับฉะนั้นเนี่ย
โอเค
ถ้าเกิดเงินเฟ้อมันเห็นแนวว่ามันจะค้างที่พื้นฐานที่ 4
อืม
headline ที่3อะไรเงี้ย ผมมองว่าที่ตลาดคาดกันว่าจะลด6กันนะครับ
อืม
แล้วก็ bond yield ก็มีโอกาสที่จะกลับมาเด้งขึ้นนะครับ
อืม
อย่างที่เรามองตอนแต่ก่อนนู้นที่ bond yield ลงมา 3.8 3.9% เนี่ยผมก็บอกตลอดว่ามันมีโอกาสเด้งนะครับแล้วก็เด้งขึ้นมาแล้วตอนนี้ก็เริ่มเห็นเลข4แล้ว
อืม ใช่ อืม
นะครับแล้วก็เงินเฟ้อคืนวันพฤหัสนี้เนี่ยถ้ามันยังออกดูท่าไม่ค่อยดีดูท่าไม่ค่อยลงเนี่ย
อืม
ก็มีโอกาสผมมองว่าโอกาสเด้งไป 4.1 4.2 ก็ยังมีโอกาสเห็น
อ๋อ โอเค
นะครับ
แล้วงี้ก้องมองว่า Fed จะน่าจะปรับดอกเบี้ยลงเนี่ยน่าจะเป็นช่วงไหน
ผมคิดว่าเขาน่าจะรอช่วงกลางๆปี
ช่วงแรก กลางปีเลย
ครับที่ตลาดตอนนี้คาดว่านี่ความจริงเดือน2เดือน3เนี่ยจะลงแล้วนะครับถ้าดูตามคาดการณ์ของตลาดเนี่ย
อืม ใช่
แต่ผมคิดว่ามันไม่น่าจะเร็วขนาดนั้น
อืม
ถ้าไม่ได้มีเหตุการณ์อะไรที่มันเซอร์ไพรส์จริงๆอย่างมีเศรษฐกิจหรือ แบงก์ล้มมี
อืม
credit event ต่างๆเนี่ย
อืม
ผมมองว่า Fed ก็ยังไม่มีความจำเป็นที่จะลดดอกเบี้ยเร็ว คือ Fed เนี่ยถ้าชั่งน้ำหนักเนี่ยลดเร็วเกินไปกับลดช้าเกินไปเนี่ยผมว่าเขาจะเลือกลดช้าเกินไป
อืม โอเค
นะครับเพราะว่าลดเร็วเกินไปเนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้เงินเฟ้อเนี่ยมันกลับมาขึ้น
คือให้ชัวร์ก่อน
ผมว่าให้ชัวร์ก่อนให้
อืม
เริ่มเห็นสัญญาณว่าเงินเฟ้อมันลงไปเร็วจริงๆเศรษฐกิจเริ่มมีปัญหาจริงๆค่อยลดเนี่ย
อืม
ผมว่าเขาเลือกทางนั้นมากกว่า
โอเคอย่างงี้ก็ต้องไปการประชุมที่4ที่5เลยสิช่วงกลางปีนั้นน่ะ
ใช่ครับผมว่าช่วงกลางปีเนี่ยมีโอกาสมากกว่า
อืม แล้วงี้สมมุตินะเงินเฟ้อมันอยู่ประมาณ4 4ต้นๆไปเรื่อยๆเลยจริงๆเนี่ย เขาอาจจะไม่ลดดอกเบี้ยเลยอย่างงี้เปล่า
ใช่ครับผมว่าถ้าเกิดมันเริ่มเห็นสัญญาณว่ามันไม่ลงจริงๆเนี่ย
อืม
แล้วก็มันก็ยังไม่มีปัญหาราคาบ้านก็ยังไม่ได้กลับไปลงแบบเยอะมากๆหรือตลาดแรงงานก็ยังไม่ได้เห็น unemployment rate ขึ้นมาสูงๆเนี่ย
อืม
ผมมองว่าถ้ามันเป็นแบบนั้นเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะคงต่อไปเรื่อยๆเหมือนกัน
อืม อืมเพราะว่าเหมือนตัวเลขเศรษฐกิจล่าสุดมันเหมือนจะแข็งแรงขึ้นอีกแล้ว
ใช่ครับถ้าดู PMI ช่วงล่าสุดมันก็ดูฟื้นตัวขึ้น
ใช่ๆเออ
นะครับก็ดูว่าผลของการขึ้นดอกเบี้ยที่ผ่านมาเนี่ย มันยังไม่ได้ทำให้เศรษฐกิจมันชะลอลงอย่างน่ากลัวขนาดนั้น
อืม อืม
นะครับผมว่า Fed ก็คงจะรอดูสัญญาณตรงนี้เหมือนกันว่าเศรษฐกิจมันชะลอมากน้อยขนาดไหนถ้าไม่ได้ชะลอจนน่ากังวลเนี่ยเขาก็คงไปเรื่อย
อืมโอเคได้ไหนๆกล้องก็มาแล้วขอถามเรื่องในประเทศนิดหนึ่งแล้วกันวันนี้อย่างนายกจะเจอกับผู้ว่าเนี่ย
ๆครับ โอเค
มันจะมีประเด็นอะไรที่เราต้องติดตามใกล้ชิดขนาดไหนไหมอย่างดอกเบี้ยเนี่ยคิดว่าอย่างก้องมองก็ไม่น่าจะลดถูกไหม
ไม่น่าจะลดแล้วแล้วผมมองว่า
อืม
คือจริงๆพอนายกออกมาพูดออกสื่อแบบเนี้ยมันยิ่งทำให้ลดน่าจะอาจจะยากขึ้นด้วยซ้ำไปเพราะว่าถ้าแบงก์ชาติลดตามมันก็จะเหมือนแบงก์ชาติเนี่ยไม่มีความ
อืม อ๋อ
independent ใช่ไหมครับไม่ได้มีความ
โอเค
เหมือนโดนรัฐบาลสั่งได้อะไรเงี้ยมันก็จะเป็นสัญญาณที่ไม่ดีกับแบงก์ชาติว่า
อืม อืม
แบงก์ชาติความจริงโดยหลักการเนี่ยควรจะเป็นองค์กรที่อิสระ
ครับ
นะครับไม่นอกเหนือการควบคุมของรัฐบาล
อืม
ก็คือต้องแยกกันรัฐบาลเนี่ยคุมนโยบายการคลัง
อืม
จะกู้เงินจะลงทุนอะไรเนี่ยรัฐบาลเป็นคนทำกระตุ้นเศรษฐกิจได้
อืม
นะครับแต่แบงก์ชาติเนี่ยเป็นคนคุมเงินเฟ้อ
ครับ
ถ้ารัฐบาลใช้จ่ายมากเกินไปแบงก์ชาติก็จะเบรกด้วยการขึ้นดอกเบี้ย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
<coughs> ก็ไม่ควรจะไม่สามารถสั่งกันได้เพื่อจะทำให้
อื ม
เศรษฐกิจเนี่ยมันมีเสถียรภาพที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ย
อืม
ถ้าเกิดรัฐบาลส่งสัญญาณออกมาแล้วแบงก์ชาติลดตามเนี่ย
อืม
ผมมองว่าภาพก็จะดูไม่ดี
อืม
นะครับแบงก์ชาติก็อาจจะทำให้ลงยากขึ้นนะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นผม
อืม
ถ้าดู ท่าทีของแบงก์ชาตินะครับเคย
อืม
การประชุมนักวิเคราะห์ล่าสุดเนี่ยแบงก์ชาติก็ยังแสดงท่าทีว่าเงินเฟ้อตัวดอกเบี้ยล่าสุดที่
ครับ
2.5 เนี่ยมันก็ยังเหมาะสมอยู่
อืม
นะครับแล้วก็พอเหมาะกับภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน
อืม
ดังนั้นก็ผมคิดว่าโดย base case ถ้าไม่มีอะไร ผิดคาดไม่มีอะไรแย่กว่าคาดจริงๆเนี่ยก็ยังน่าจะคงดอกเบี้ยไปทั้งปี
แต่อย่างถ้าดอกเงินเฟ้อเราเนี่ยตอนนี้มันค่อนข้างต่ำมากแล้วเนี่ย
ครับ
มันก็เป็น signal ได้ไหมว่าจริงๆการลดดอกเบี้ยก็ไม่ได้ผิด
ผมมองว่าก็ ความจริงถ้าโดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าลดได้
อืม
นะครับแต่ถ้าโดยท่าทีของแบงก์ชาติเนี่ยถ้าอ่านท่าทีของเขาเนี่ย ดูท่าทีเนี่ยยังไม่อยากลด
อืม
นะครับแล้วก็ แน่นอนถ้าคุยกัน ข้างหลังแล้วเรื่องนี้มันเงียบไปแล้วเนี่ยแล้วก็คุยกันลงตัวรู้เรื่องแล้วเงินเฟ้อมันยังต่ำแบบนี้ผมมองว่า
อืม
ก็พอมีโอกาส
อืม
นะครับก็คือตอนนี้ไม่คงก็ลงแหละเพราะฉะนั้นลงก็ยังพอมีโอกาสนะครับแต่ว่าเราก็ยังให้น้ำหนักกับการคงมากกว่าถ้าวิเคราะห์จากท่าทีของแบงก์ชาติในปัจจุบัน
อืม อืม อืมโอเคแล้วมีคอมเมนต์เรื่องพรบเงินกู้ไหม ว่าแบบ
<laughs>
ยังไงดีมันเหมือนกับ
จะได้ไม่ได้ใช่ไหมครับผมมองว่าก็ยัง
อืม
50-50 นะเพราะว่าถึงแม้กฤษฎีกาจะออกมาพูดว่ามันทำต่อไปได้เนี่ย
อืม ใช่
แต่ว่าพอทำไปจริงๆเนี่ยมันก็ยังมี <coughs> นักร้องที่จะต้องออกไปร้องเรียนศาลอีกนะเพราะว่าความเห็นของกฤษฎีกาก็ไม่ใช่ที่สิ้นสุดใช่ไหมสุดท้ายก็ต้องไปจบที่ศาล
อา อืม ใช่ อืม
ถ้ามีคนร้องเนี่ยก็ต้องไปจบที่ศาลและศาลก็เคยมีบรรทัดฐานออกมาตอนพรบเงินกู้ตอนโครงสร้างพื้นฐานตอนรัฐบาลยิ่งลักษณ์ว่า
อืม อ๋อ อา
ถ้าเขาตีความว่ามันไม่เร่งด่วนเนี่ยมันก็ทำไม่ได้
อืม
นะครับอันนี้มันก็ ถ้าถามด้วยสามัญสำนึกมันก็ค่อนข้างจะก้ำกึ่งว่ามันเร่งด่วนหรือเปล่าใช่ไหมครับเพราะว่ามันก็ไม่ได้เห็นวิกฤตเศรษฐกิจอะไรมันก็อาจจะเทียบเคียงได้กับ
อืม ครับ
ที่เคยตัดสินไปแล้วหรือเปล่าว่ามันไม่เร่งด่วนนะครับเพราะฉะนั้น
อืม
ก็อาจจะยัง50-50 นะครับ
มันอยู่ที่ตอนนี้ก็ใช้กันเยอะมากเลยคำว่าตีความ
ใช่ครับ
<chuckles> ใช่ไหมว่าไอ้วิกฤตเนี่ยมันตีความเป็นยังไง
ใช่ๆใช่ครับ
ก็ต้องพิสูจน์กันหมายถึงว่ารัฐบาลต้องพิสูจน์ให้ได้ประมาณนั้นใช่ไหมแล้วสมมุติจริงๆถ้าไม่ได้พรบไม่ผ่านจริงเนี่ย
ใช่
มันมีงบประมาณอะไรที่เขาจะทำเอามาใช้ทดแทนได้ไหมอะ
ผมมองว่าก็ได้นะก็โยกย้ายงบประมาณไปแต่ว่าถ้าโดย
อืม
ถึงแม้ว่าถ้ามันเป็นงบก้อนเดิมเนี่ยผลกับเศรษฐกิจมันก็คงไม่ได้ต่างจากเดิมมากคือรัฐบาลใช้จ่ายเท่าเดิมไม่ได้กู้เพิ่มขึ้นเนี่ย
อืม ใช่ ครับ
GDP มันก็คงประมาณเดิม
อืม
อาจจะมีดีขึ้นแย่ลงบ้างถ้าเกิดโครงการมันส่งผลกับ GDP มากน้อยต่างกันนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ได้ต่างอย่างมีนัยสำคัญมากนะครับ
อืม อืม โอเคงั้นก็คือถ้าสมมุติจะให้มีการเปลี่ยนหรือแตกต่างจริงต้องกู้
ต้องกู้เพิ่มรัฐบาลต้องใช้จ่ายเพิ่มเติม
อืมโอเคได้วันนี้ก็คงครบถ้วนขอบคุณก้องมากที่มาอัปเดตกันนะครับ
ได้เลยครับ